ห้าค่ะเมื่อเช้าเนี่ยก็ถามอีกเพิ่นบอกแต่หลังเลขออกแล้วล่ะแต่ว่าอันก็ได้ถามอีกฝันว่าจังไหนคือบอกสิบห้าเพิ่นก็เลยว่า เขียนสิบห้าซื่อๆนี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้สิบสิบสิบห้า
อ่า
ห้า
ซื่อๆ
มีมีตัวอื่นอีกบ่มีตัวใดอีกบ่ตัวเดียวบ่เลยบอกคือได
เออ บ่มีจ้ะ
อ๋อ
เพิ่นก็
อืม
อัน
ยืนยันตัวเดียวคืออันสิบหกนั่นล่ะจ้ะ
ยืนยันอ๋องวดว่างหันงวดว่างหันให้
สิบ
งวดว่างหันให้สิบหก
สิบหก
สิบหกคือหกสิบเอ็ดก็พี่
จ้ะ ให้สิบหกจ้ะงวดสิบห้าเพิ่นให้สิบหก
อ๋องวดว่างหันให้สิบ
ให้สิบหกมันออกหกสิบเอ็ด
อ๋องวดว่างหันให้สิบหกมันออกหกสิบเอ็ด
จ้ะ
เอองวดนี้ให้
งวดนี้เพิ่นก็ว่าสิบห้า
อ๋องวดนี้เพิ่นว่าสิบห้า
สิบ
ถามมาเลยก็ว่าสิบห้าคือเขาว่ามีตัวอื่นเพิ่นเป็นคนเว้าหน่อยไหมจ้ะ
อ๋
อ๋อเพิ่นเป็นคนบ่
เว้าหน่อย
อ
มักเว้า
ต้อยหลักไหม
เว้าน้อยต่อยหนัก
จ้ะ
<laughs> เว้าน้อยกินหลายบ่เอาอัน
มันกินกับบ่ค่อยหลายค่ะ
กิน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 ก็บ่ค่อยหลายเนาะเอาจั่งซี้
จ้ะ
เอาจั่งซี้เด้อเอาจั่งซี้เด้อพี่เด้อคันแม่นงวดนี้คันแม่นเพิ่นเดี่ยวถูกเด้อถามอาจารย์อ้วนเด้ออาจารย์อยากได้หยังเด้อเดี๋ยวสิซื้อไปเซ่นไหว้อาจารย์เด้อลูกพี่เด้อ
เดี๋ยวอันผมผม
อ๋ออาจารย์อาจารย์พยายามกินอาจารย์กินขนมเศร้าหน้า
ผมจะ
กินหยัง
ขนมเศร้าหน้า
ขนมหยังขนมซาวนา
บ่จักไปถามร้านตู้หมานขนมเศร้าหน้าคือหยังวะ
อ๋อข้าวเปียกปากหม้อ
บ่แม่น
บ่แม่นขนมเศร้าหน้าห่อละสิบสองบาท
อ๋อ
ขนมหยังวะ
เออเออเดี๋ยวอันนั้นบ่ยากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเด้อถ้าผมเอาออกคลิปออกหยังผมก็อยากให้ท่านผู้ชมผู้แฟน
จ้า เออ
เอฟ ซี หลายๆคนนี่จากนำนี่ขอออกคลิปออกเสียงได้บ่
จ้า ได้จ้าแต่ว่าคันคันบ่ถือก็จะว่ากันเด้อแต่ว่าบ่แม่นเพิ่นเดียวถือ
เออเพราะว่า อืม เออมันเป็นแนวทางเนาะครับเนาะก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนรับรู้นำว่าเอออันนี้มันเป็นเลขมาจากนี่อาจารย์อ้วนผู้เพิ่นให้มางวดที่แล้วเพิ่นให้สิบหกมันออกหกสิบเอ็ดงวดนี้ก็อยากให้บาท
จ้าจ้า โอเคค่ะ จากอาจารย์อ้วน จ้า
ไออยากให้ท่านผู้ชมคือ เอฟ ซี ของพ่อหมูแม่หมูนี่ฮู้จักนำแน่เพราะว่าก็คือฮอดแม่นพ่อหมูกับแม่หมูได้ก็อยากให้
จ้า
เอฟ ซี ได้นำคือกันน่ะนะก็อยากให้เพิ่นฮู้เลยขออนุญาตเอาเสียงออกแน่เอาคลิปออกแน่ได้บ่
จ้านั่นล่ะ บ่แม่น ได้จ้าได้เพราะว่าเพิ่นเป็นอาจารย์อ้วนเสือนอนกินค่ะบ่จะว่าเสือว่าสร้างนะ
ครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
สร้างนอนกินจ้า
เสีย สร้างนอนกินบ่แม่นเสียนอนกินติเออเออ
จ้าเพิ่นเป็นอาจารย์อ้วนสร้างนอนกินเพิ่นเดียวมาหลายงวดแล้วจ้าแต่งวดห้าเจ็ดเพิ่นก็เดียวค่ะ
กระเทือก
เพิ่นถามว่าแม่ซื้ออายุเจ้าแน่เด้อแม่ก็ไปซื้อห้าสิบหกค่ะ
เอ้า
แม่ก็ลืมไปว่ามันเป็นคนแม่ก็เลยบ่ได้ขึ้นมันออกห้าเจ็ดจ้า
อ๋อติเราเราเรา
เพิ่นเดียวถือกเราเดียวถือกมาหลายงวดแล้วแต่แต่แม่ก็ปึกแม่ปึกไหมค่ะ
อ๋อแม่บ่ปึกดอกแม่ฉลาดหน่อยเลาฝันบ่รึจั่งใด
นั่นล่ะ เราสิฝันเราสิเว้าเราเป็นคนเว้าหน่อยแล้วเราก็แค่ว่าซื้ออายุเจ้าแน่นะยายแม่ก็ฟาดหาหกอย่างเดียว
อ๋อ แม่แม่อายุห้าสิบหกย่างห้าสิบเจ็ดแม่นบ่
ถูกต้อง
แม่นบัดทีนี้แม่แม่เลยปึกแม่เลยบ่เลยเลยซื้อแต่ห้าสิบหกบ่คิดว่าเจ้าของสิเข้าห้าสิบเจ็ด
ต้อง จ้านั่นล่ะแม่ก็เลยไปบ่เป็นแม่ก็เลยบ่ถึกจ้อย
แต่อีโตนลูกเนาะ
คือว่าแม่บ่มีดวงแม่ดวงลำบาก
อ๋อดวงแม่ลำบากเอาเอาจั่งซี้เพราะว่าเพิ่นก็ก็ก็บ่ได้ให้หลายตนหลายโตเนาะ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 พี่เนาะเลาก็บ่ได้ให้
จ้า จ้าเพิ่นจะให้ทีละตัวเพิ่นเพิ่นสิเพิ่นสิบ่บอกหลายความ
แม่นบ่
ซอยอีกะเพิ่นก็ว่าซะนั่นล่ะเอาก็ยังว่าเขียนสิบห้าเพิ่นก็ว่า
อ๋ออ๋องวดนี้เราคือเราสอเพิ่นแล้วแต่ว่าเพิ่น
สอแล้วสอมื้อนี้เบิดมื้อ
อ๋อบ่ สอมื้อนี้เบิดมื้อได้ได้ได้ตัวเดียวบ่
ถามว่า ถามว่าแม่นฝันว่าจังไดคือบอกให้ซื้อสิบห้าเอาก็เขาเขียนสิบห้าเพิ่นก็ว่าจังซี่
อืม เขามาแต่ไสล่ะพี่
บ่รู้ฝันน่ะเพิ่นฝันไหมเพิ่นก็ว่าเขาเขียนสิบห้า
อ๋ออ๋อสิแม่นเพิ่นฝันเดะเนาะ
ก็จักจังได๋ว่าสิบห้าว่าจังซี่แหม
แสดง บ่
ถามตัวอื่นบ่มีตัวอื่นบ่บ่มียังว่าสิบห้าก็ยังว่าอยู่
อ๋อใจร้าย
ถามดูก็สิถือด่าตัวบัดนี้
ใจร้ายถามดู๋เพิ่นก็สิใจร้ายเนาะ
เออเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นสร้างนอนกินนะ
เอ้า เพิ่นเป็นช้างนอนกิน
อาจารย์อ้วนสร้างนอนกิน
โอเค
เอาเอาเอาลายอยู่หลังเพิ่นลงก็ได้น่ะเพิ่นอาจารย์อ้วนสร้างนอนกิน
เอาอาจารย์อ้วนช้างนอนกินเอาลายอยู่หลังลงเนาะบ่ให้เอาเนาะบ่ให้เอาหน้าเนาะให้เอาหลังเนาะ
จ้าเอาหลังลงไปเลยนั่นล่ะ
เอาเอาเอาหลังลงไปเลยก็ได้เนาะลูกพี่เนาะก็คือ
จ้าจ้าของแท้นั่นล่ะ
ของแท้ของแท้ของแท้ฟันไอ้ฟันบ่เข้า
ฟันโอ้ย บ่มีผู้ใดกล้าฟันเราดอกแต่มัดไปกันร้อยดอก
<laughs> จามมือซื้อกระเด็น
จำซื้อกับกระเด็นแล้วโอเค
เอ้าอันในในในโตของผู้แม่เด้บาดนี้ผู้แม่มักตัวใด
อันผู้แม่เนี่ยบ่มีตัวใดค่ะผู้แม่ก็มีแต่ได้ยินลูกว่า
ได้
สี่สี่แปด
เอ้า เอาเว้าแล้วเป็นหยังคือหัว
เอ้าแม่อยากหัวเนาะตื่นตีสี่เนาะ ตั้งนาฬิกาปลุกว่าแม่ต้องไปเฮ็ดงานบ่ อันเพิ่นตั้งตีสี่ครึ่งแม่แม่เพิ่นตื่นตีสี่
จ้า
จังได๋ก็เว้าสี่สี่แปดคน เอานึกว่าบอกเขาไปแสดงว่าบอกเลขตัวนี่แต่ว่าแม่ก็ซื้อลอตเตอรี่แล้วล่ะวะ
ซื้ออ๋อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแม่นบ่
กันออก จ้าซื้อแล้วกันมันออกกันพุ่นละก็สิถึงรางวัลที่หนึ่งพุ่นละ
โอ้
ก็จะได้ผูกขาไว้ก็บ่จัก
สิได้ผูกขาไว้ติ เอาเอาเอาเป็นว่าสรุปว่าอาจารย์อ้วนนี่สิเป็น เอาจั่งซี้อาจารย์อ้วนนี่สิเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวสามโตกับสองโตเนาะ แม่นบ่
จ้าสี่สี่แปดกับสิบห้า
สี่สี่แปดสี่สี่แปดนี่เป็นเลข ละเมอเว้าบ่
เป็นเลข
รึจั่งใด
เลขแล้วเมื่อเว้าเว้าแล้วก็โกนต่อ
โอ้เว้าแล้วก็โกนต่อสิแม่นเพิ่นฝันบ่ฮึคือบ่ถามเลาแหน่ว่า
จ้า จักแล้ว
คือบ่ถามเพิ่นแหน่ว่าเพิ่นฝันรึจั่งใด
เอา เอาถามแล้วเพิ่นว่าบ่ได้เว้าเพิ่นว่า
โอ้ <laughs> เดี๋ยวเด้อข้อยขอ
เอา
ข้อยขออนุญาตหัว
บอกเลขสว่า บอกเลขสว่าสี่สี่แปดบ่ได้บอกจักเที่ย
โอ้ว่าจั่งซี้ติ
เอาบ่ได้บอกจังได๋มื้อนั้นเออมันบอกได้แม่ตื่นขึ้นมาได้ยินว่าสี่สี่แปดโอ้ยบ่ได้บอกดอกบอกเป็นไดบ่ได้บอกจักเที่ยแล้วว่า
อ๋อบ่ โอเคโอเคบ่ได้เว้าก็บ่ได้เว้า
อืม แต่ว่าเออแต่ว่าสิบห้าแล้วเว้าแล้วบอกบอกเลย เออ
อืม บ่ดอกสี่
เราถามตัวถามตัวถามตัวอื่นก็บ่มีดอกเราว่ามีตัวเดียว
อ๋อมีตัวเดียวมีแต่สิบห้า
อืม
สี่สี่แปดนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เว้า
เพิ่นบ่ได้เว้า
อ๋อแสดงว่า
แต่ว่าแม่ได้ยินแม่ลุกพอดี
แสดงว่าเทวดามามามาเว้าให้เราฟังได้ให้บอกอยากเพิ่นอยากให้เราได้ยินบ่ฮึฮึจั่งใด
นั่นตัว
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เว้าเนาะ
จักแล้ว เพิ่นว่าบ่ได้เว้าถามแล้วบ่ได้เว้าเอาบอกเลขอยู่มาเช้าบอกเลขตัวใดเดี๋ยวนี้สี่สี่แปดโอ้ยเพิ่นบอกเขียนดอกว่าซั่น
บ่แต่ว่าหั้นกวน
โกนเว้าแล้วก็โกนต่อไหม
<laughs> แล้วก็กวนต่อโอเคโอเคเอาเอาเป็นว่างวดนี้งวดนี้ก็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 สิลองซื้อไว้เบิ่งเนาะสิลองซื้อไว้เบิ่งเป็นแนวทางเดี๋ยวสิไปเซ็นไปสิไปปลงค่ายอาจารย์เด้อซั้นเด้อคันแม่นถูกจั่งใดก็ได้
โอเค จ้า บ่แม่นเลขบ่มีหักหรอกเลขบ่มีหักแล้วแต่เถอะอืม
แม่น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 ก็สิบอกคุณผู้ชมเพิ่น
เออ แต่ว่าเพิ่นก็เดี่ยวถึกมาหลายงวดแล้วก็เลยอยากบอกพี่บอกน้องนะ
เอออยากแบ่งปันอยากแบ่งปันแบ่งปันห่าเที่ยถูกห่าเที่ย
บอกไปเออเออแบ่งปัน บัดนี้ถือก็ถือว่าดีไปก็บ่ว่ากันเออ
อืมบ่ถูกก็ก็ก็บ่เป็นหยัง
เพิ่น
บ่ถูกก็บ่เป็นหยังเรามีน้ำใจแบ่งปัน
เพิ่นก็อาจารย์อ้วนสายาสร้างนอนกินอยู่แล้วล่ะเพิ่นให้แม่ก็เลี้ยงอยู่แล้วจ้าจ้า
อืมอืมบ่บ่บ่เป็นหยังบ่ถูกก็ถือว่าต่างแบ่งปันคุณผู้ชมเนาะพี่เนาะ
จ้าจ้าโอเคจ้า
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆให้ได้บุญหลายๆอยู่ดีมีความสุขงวดนี้ให้เจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเด้ออุตส่าห์โทรมาบอกบุญโทรมาแบ่งปัน
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้าแม่หมูคือกันล่ะแม่หมูคือกันนะแม่หมูกันลำลำด้วย
จ้า
สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆพี่ขอบคุณหลายๆจ้าจ้าสาธุ
โอเคจ้า จ้าสวัสดีจ้า